สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อาจารย์พาทุกท่านมาที่ ศาสนสถานนะคะ พุทธสถานนะคะ โบราณวัตถุนะคะเป็นพระปื๊ดนะคะ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะ โบราณนะคะที่อยู่ประจำอยู่ที่นี่มานับหลายร้อยปีนะคะ ซึ่งไม่สามารถคาดว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อใดนะคะ มีอายุเท่าไหร่แต่จากพุทธลักษณะและก็ศิลปะแล้วนะคะ ก็อาจจะได้กล่าวได้ว่าเป็น ปลายอยุธยานะคะล้านช้างนะคะนั่นเอง พระพุทธรูปนี้นะคะถูกสร้างขึ้นนะคะจากการ สัมภาษณ์นะคะของอาจารย์ได้กล่าวว่าภายในนะคะมีพระพุทธรูปนะคะประจำอยู่สามพระองค์ แล้วก็องค์ที่อาจารย์ได้ไปเสี่ยงทายก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่อยู่ภายในนี้นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เหลืออยู่เพียงองค์เดียวนะคะที่อยู่ในปรางปราสาท ซึ่งปรางปราสาทนี้นะคะจะถูกเรียกว่าปราสาทแก้ว นะคะเป็นลักษณะนะคะก่ออิฐถูก่ออิฐนะคะถือก่ออิฐถือปูนหรือฉาบปูนนะคะ แล้วก็เปิดด้านหน้านะคะเพียงด้านเดียวมีลักษณะเป็นประตูนะคะแล้วก็เป็นการก่อหนาขึ้นไปด้วยอิฐนะคะ เป็นเหลี่ยมนะคะทุกท่านจะเป็นเหลี่ยม นะแล้วก็จะมีการฉาบปูนที่ที่น่าแปลกมากเลยจริงๆเลยนะคะก็คือว่าอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีสัญลักษณ์ของช้างนะคะตัวนี้อยู่ด้วยซึ่งได้ถามแล้วบอกว่าสัญลักษณ์ช้างตัวนี้นะคะได้อยู่ที่นี่มานานแล้วไม่ได้เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่เลยแต่เป็นของเดิมของโบราณของเก่าแก่ที่เห็นปรางปราสาทแก้วนี้ก็มีรูปช้างสามเศียรเอราวัณเนี้ยอยู่เหมือนกันนะคะน่าจะเป็นการสร้างนะคะเป็น รูปเคารพแล้วก็ เป็นช้างนะคะที่แสดงถึง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สัตว์ที่มีอำนาจนะคะเป็นถวายเป็นพุทธบูชาด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นลักษณะบันไดขึ้นนะคะเล็กๆนะคะด้านหน้าเนี่ยนะคะแต่ว่าคนเข้า สามารถเข้าไปดูด้านในได้นะคะในยุคนั้นสมัยนั้นนะที่เราจะเข้าไปแต่ณปัจจุบันนี้ก็ไม่อนุญาตแล้วนะคะวันนี้อาจารย์ได้พาทุกท่านนะคะมาศึกษาศิลปะนะคะแล้วก็ มาชื่นชมนะคะโบราณสถานที่ยังมีความสมบูรณ์มากที่สุดนะคะก็คือเป็นปรางปราสาทแก้วนี้ยังมีความสมบูรณ์อยู่น่าจะเป็นแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ที่เป็นปรางนะคะแล้วก็ภายในมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะซึ่งถือว่าเป็นศาสนาพุทธหรือเป็นพุทธสถานนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่และก็เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่งนะคะของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ได้กล่าวขานว่าเป็นแหล่งชุมชนโบราณบ้านพระปื๊ดนะคะเนี่ยนะคะในปัจจุบันนะคะจึงถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่าจับตามองนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดต้องการที่จะเข้ามาศึกษาศิลปะแล้วก็ เข้ามานะคะร่วมกันศึกษาประวัติศาสตร์นี้ก็ยินดีนะคะวันนี้อาจารย์มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรและอธิษฐานจิตต่อพระปื๊ดแล้วก็ได้นำภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมและก็ร่วมอนุโมทนาสาธุการนะคะแล้วก็ถ้าอยากฟังเรื่องราวใดๆนะคะหรืออยากจะให้อาจารย์ได้ทำคลิปนะคะในสถานที่ใดๆนะคะก็ บอกมาใต้คลิปนี้ได้นะคะด้วยสุภาพชนนะคะไม่ใช่ว่าคลิปเข้ามาแล้วมาว่ากันด่ากันนะคะเพราะว่าประวัติศาสตร์ไม่มีใครเกิดทันแต่ที่อาจารย์ได้พูดนั้นนะคะล้วนแล้วแต่พูดจากการศึกษามาแล้วนะคะผิดถูกอย่างไรไม่ได้ว่าการร่วมศึกษากันได้นะคะร่วมถกเถียงกันได้ด้วยหลักการและเหตุผลหรือยื่นข้อเสนอเรียนนำเสนอนะคะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นได้ซึ่งไม่มีผิดและไม่มีถูกแต่อย่างใดแต่เป็นการ เชิดชูนะคะแล้วก็เป็นการยกย่องแล้วก็เป็นการคงไว้ซึ่ง สิ่งที่ เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่มีการสร้างมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนั่นเองนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่ Amazing ที่สุดนะคะสำหรับบรรพชนของเราที่ได้สร้างมรดกทางวัฒนธรรมนี้เอาไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะบูชาโดย ผ่านนะคะ พุทธสัญลักษณ์นี้ก็คือพระปื๊ดในปัจจุบันนี้เองนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตามอาจารย์ yasothara ค่ะ